นี่แฟนคลับยิ้มอยู่นี่เห็นยัง
สวัสดีครับ ตะเบสจู ยิ้มหน่อยไปแล้วครับวันนี้เราอยู่เชียงใหม่นะครับโอเคหญิงไป อุ้ยเลยไปอีกประมาณ40โล ไกลไกลโอเค หญิงเลี้ยวขวานี่นะออกมาจากปากซอยเราเลี้ยวขวา ไปอุ้ย อุ้ย <laughs>
แยกไฟแดงก็เลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ไป รถวันนี้ Honda Dream นะครับผม ออโต้ครับนี่มากับน้องๆสวัสดีเข้ากล้องโอเค โอ้น้ำมันเกือบเต็มครับสบายมากไป วันนี้เราจะ ผมอยู่เชียงใหม่นะครับฮิลไซด์คอนโดมิเนียม2มากับน้องๆก็วันนี้เราจะไป ไหนวะไปซื้อขนมจีบกันแล้วเราจะไปเที่ยวม่อนแจ่มกับน้องครับผมทริปเล็กๆน้องมาไกลครับจากแม่แตงเดี๋ยวนะ โอเค ใบขับขี่พร้อมครับ เงินพร้อม พร้อมจ่ายด่าน <laughs> ล้อเล่นครับรถถูกกฎหมายทุกอย่างเล่มอยู่ไหนไม่รู้นะครับรถ น้องครับรถแม่ครับ นี่ครับมากันเต็มเลยโอเค เดี๋ยวรอรถเก่งแป๊บนึง นี่ครับน้องๆ FC
พี่เปลี่ยนแว่นใหม่เหรอ
แว่นเดิม
ผมเห็นตอนนั้นทำไมสีเขียวไม่ใช่
แว่นไหนนะ แว่นเขียวเหรอ
ผมเห็นตอนนั้นเป็นสีเขียวไม่ใช่
ข้างๆ แว่นเก่าตอน โดนวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นต่อย โดนกลุ่มวัยรุ่นต่อยก่อนยิงอ่ะ งงไหมเล่นมุกนี้งง <laughs> มาอย่างว่ารถเก่ง
เออพี่ผมมาหาพี่อ่ะแผ่นพรบผมตกอ่ะ
เอาไงดี
ไม่แต่
เอาเหรอ ตกเหรอ
แต่ว่าใบผมไปเก็บมาแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะ ลองรถนะดูรถดีๆ ไฟเลี้ยวอยู่ไหนวะ <laughs> หลุด โอเคไป เลย โอเค หล่อครับวันนี้ออโต้นี่หว่ามันจะเข้าเกียร์เฉยเลย <laughs> ฮาดีครับผม วันนี้ไม่มีถุงมือนะครับผม โอเคปรับกระจกแป๊บนึงครับ นี่ครับมาเต็ม น้องๆมาครับผม ยางแบนเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวรอกัน มันจะหัวฉีดมันจะไปไหวไหมเนี่ย เสียวจังเลยวะ ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ มาให้สัญญาณมือนิดนึงครับ มีรถเก๋งขับตามครับตอนนี้ หัวฉีดไม่เป็นไรครับมีคนถีบครับ ให้รถเก๋งดึงเอา มันเป็นไฟหัวฉีดขึ้นนะครับเครื่องขึ้นครับไม่รู้มันจะเจ๊งหรือเปล่า หรือมันไม่ได้ขับนานนะครับคันนี้นี่ฝุ่นเขอะมากตอนเอาออกมา ไม่ได้ขับมาปี2 ปีแล้วมั้งครับ เอาวอร์มมานิดนึง วอร์มยางกันครับ ไปกินขนมจีบกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปม่อนแจ่มครับ ฮึบฮึบ ทดสอบ ทึบ อุ้ย เก่งตามมาไหมครับ น้องขับเร็วกันเปล่าไม่รู้นะครับผมนี่ลากหมดปอก นี่ครับตามมากันหมดเลย เฮ้ยขับเว็บก็มันนะครับผม ไปจังหวัดไหนก็เอามอเตอร์ไซค์ขับ สนุกดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเอาขึ้นดอยสุเทพครับผม ยึบไปละเดี๋ยวรอกัน เฮ้ยโอ้โหนี่มันสี่สูบไม่ใช่แล้วครับสำล้อครับ เฮ้ยเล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 ยโทษทีโทษที เลยเลยเลย โทษทีปกติร้านมันจะอยู่ตรงโน้นตรงนี้วะ ตรงโน้น ย้ายมาเหรอครับ <laughs> เพิ่งเห็น อ๋อผมก็ว่าเมื่อกี้ผมหันไปเจอพอดี เกือบเลี้ยวพาน้องเลี้ยวไม่ทันเลย ครับ มาจากกรุงเทพครับ ไม่มอไซค์ไม่ได้มาจากกรุงเทพ <laughs> มอไซค์นี่อยู่เชียงใหม่แต่ผมมาจากกรุงเทพ โอเคมาพาแฟนมากิน เดี๋ยวผมถอดหมวกนี่จำผมได้ไหมเนี่ย
อย่างนี้มันก็ไม่ได้หรอก
โอ้ถอดหมวกมานี่ต้องอ๋อแน่เลย
ป้า
จำได้เปล่าเนี่ย
สาธุสาธุ
สวัสดีครับผม
ผมมาอยู่นู่นเลยเนาะ
จำได้อยู่นะแฟน
ที่จำได้ที่
ที่ผมมาขอสูตรไง
ใช่ใช่
สมัยเรียนนะขอซื้อพริกไปหน่อย
ใช่ใช่
มาทุกปี
แล้วอยู่นู่นทำอะไร
ทำเป็นโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมบริษัททำงานบริษัท
สบายเลยเนาะ
พอได้ครับ
ดีแล้วดีแล้ว พี่น้องๆนั่นเลย
น้องๆครับ
พี่ทีมงานเดียวกันเนี่ยนะ
ทีมงานเดียวกัน อันแรกนะครับผมอันที่สองนี่ครับ สกูปปี้ไอครับผม มีใครสายยกไว้เนี่ย
ผม
โอ้ ยยกมือใช่ไหม
ครับผมก็วันนี้ผมเพิ่งยกไป3-4
เนี่ย
รอบ
มา
ยก
นี่ครับ
ยกไปตั้ง2 นิ้ว
นี่สายยกกันหมดเลยเหรอ ตายแล้ว
ไม่ยกครับผมไม่ยกผมเป็นคนดีครับ
สอนพี่ด้วยครับ
เนี่ยเพิ่งตกเมื่อกี้
โอ้นี่พรบฉีกครับคือแรงมากครับคันนี้ขับจนพรบฉีกเลย
80นะครับแค่80
ล่วงใช่ไหม
ครับล่วง วายครับสาวก93ใครมีบ้าง
นี่วันนี้เรามี46กับ93นะครับ
อ๋อ
นี่93ครับผม93อยู่ไหนกี่รถอะไรเอ่ย
อ๋ออันนี้ของ อันนี้รถผม่
นี ครับ
คือเขาขี่เวฟ125แต่
อ๋อ Honda นี่ครับใช่แล้วครับ93อ้าวนี่46ครับ Honda
แล้วผมเอานินจามาก็ได้
นี่ทะเบียนครับ
ที่เอานินจามาก็ได้
ถ้ารถพี่ดับช่วยถีบด้วยนะ
เอาทำไมไม่เอามา
นี่ดีมครับ เอานี่
แต่มันร้อน
สายบรรลัยเหมือนกันนี่นา โอเค นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูร้านของกินบ้างหน่อย นี่ครับอันนี้ร้านนี้สุดยอดครับ ขนมจีบ อร่อยมากครับ พวก คลุกแป้งอันนี้หญิง อันนี้คลุก มาอุดหนุนได้นะครับซื้อตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับผม
นี่ป๊าป๊าเบสกินปลา
ปลาอยากกินปลา
ป๊าป๊าเบสกินปลากับเบสกิน
นี่ อันนี้ อะไรวะ หมูปั้นก้อนนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไก่ค่ะไก่
ไก่ป๊อปไม่ได้นึกชื่อตั้งนานไก่ป๊อปคลุกบะผงบาร์บีคิวขนมจีบทอดครับใครไม่เคยเห็นขนมจีบทอดมาดูครับ ปลา ป๊อป <laughs> ปลาชุบนะครับก็เดี๋ยวชิมก่อนไหน เบสขอชิ้นหนึ่งปลา
อันนี้ไงนี่ไงแต่เบสกินปลาเบสกินปลาข้างในโอ้ยไม่ให้กิน
ปลาเนี่ยเหรอ แกไม่ต้องกินแป้งไหม
เอลิได้ยินยัง
ปะ
นี่ป๊าป๊ามาหม่ำนะป๊าป๊ามาหม่ำนะหม่ำ นี่เดี๋ยวหนูกินหม่ำหม่ำเดี๋ยว
ไปละ
ป้าไป